บ้านเมืองเรามันมันแย่ไปหมดโรคบ้าบอคอแตกอะไรพวกเนี้ยสิ่งที่มันจะ
เออ
safe ที่สุดอะครับมันก็คือการมีสุขภาพที่ดี คุณเห็นไหมครับว่าพอโควิดมาคนที่ตายไปก่อนเลยคือคนสุขภาพไม่ดีเราควรจะหันมาใส่ใจเรื่องพวกนี้ได้แล้ว
อืม
อย่างน้อยๆคุณไม่จำเป็นต้องเข้ายิมคุณจะไปล้างรถสองคันอะไรของคุณก็ได้น่ะคือการ cardio แล้ว ทุกวันศุกร์พี่ไปกินแอลกอฮอล์หรือเปล่าอ่ะคนนู้น
กินทุกวันเลยครับ
ใช่ครับผมจะมาห้ามพี่กินเหล้าไม่ได้แต่ผมก็แค่จะบอกพี่ว่าเอ้ยการที่พี่ไปกินเหล้าเนี่ยผมขออย่างเดียวว่ากับที่พี่กินอ่ะพี่กินดีๆหน่อยนะ
อืม
มันก็จะทำให้ชีวิตเขา balance เขาดีบางคนอ่ะเขาไม่ได้ต้องการเป็นหุ่นเหมือนอาโนเขาแค่ต้องการกินเหล้าให้ได้ยาวๆชีวิตเขาใช่ใช่พี่จริงๆโกบางคนเขาเป็นแบบนี้จริงๆครับ
เหี้ยกูชอบนี่แหละกินกินเหล้าให้ได้ยาวๆ เอาเออไอ้จุไอ้จุโอเคสวัสดีครับชาวบาเตอร์เดี๋ยววันนี้จะพาไปยกเหล็กวันนี้จะพาไปสัมภาษณ์เทรนเนอร์ที่เป็นนักเพาะกายหัวไข่โอ้โหเย้ ขอกันมาเยอะมากสำหรับหัวไข่นะที่สำคัญนะหัวไข่อ่ะเขาสักกับช่างบัมด้วยเดี๋ยววันนี้จะมาคุยถึงเรื่องรอยสักหัวไข่รวมถึงใครก็ตามที่อยากจะรู้เรื่องราวของวงการนี้ห้ามพลาดรถคันนี้กะไปช่วยหัวไข่เขาขนของกันหน่อยโคตรเท่อะบอกกันเลย บี ที ห้าสิบ กับพี่น้องแล้วดูที่โคตรดุเลยอะวู้ฮู้ จริงๆอยากจะเจอหัวไข่มานานมากแล้วรอยสักแบบสวยมากโดยช่างบัม Easy Tattoo แล้วกว่าจะหาคิวบัมได้ผมยังงงเลยนะว่าเออเฮ้ยที่มาที่ไปเป็นยังไงรวมถึงในเรื่องของนักเพาะกายเนี่ยมันมีหลากหลายประเภทเดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกในเรื่องของประเด็นของการเพาะกายมาเจาะลึกในเรื่องของการที่ต้องดูแลสุขภาพว่าต้องดูแลสุขภาพยังไงเพราะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยการดูแลสุขภาพน่าจะแตกต่างกันนะและที่สำคัญที่สุดครับนี่ บี ที ห้าสิบ คันนี้เหมาะกับหัวไข่มากๆเพราะข้างหลังเนี่ยก็สามารถที่จะขนของได้เยอะมากมีความดุมีความสปอร์ตและข้างในเนี่ยดูดิโอ้โห นึกว่าขับรถสปอร์ตอยู่นะฮะคุณภาพต่างๆของคอนโซลนี่ soft touch นะครับถอยหลังก็ไม่ต้องกลัวนะครับจอเห็นชัดมากไปหัวไข่ มาเรามานั่งคุยกันชิวๆครับหัวไข่ครับเย้
<laughs>
เป็นบุคคลหนึ่งที่ผมเนี่ยอยากจะพูดคุยด้วยมานานละตอนนั้นนี่ผมเจอหัวไข่ใหม่ๆเนี่ยหัวไข่ไม่ได้มีเยอะขนาดนี้
อ่าครับ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ยยังไม่คุยดีกว่าว่ะจนล่าสุดเนี่ยไม่ใช่ล่าสุดหรอกสักพักหนึ่งแล้วผมไม่เปิด ไอ จี ผมก็ติดตาม ไอ จี คุณอยู่แล้วแล้วก็ไถไปเจอรอยสักของบัม Easy Tattoo อยู่บนอกคุณ
ครับ
ผมแม่งไอ้เหี้ยถึงเวลาแล้วต้องคุยกันแล้วหัวไข่ผมก็เลยโทรหาหัวไข่เลยหัวไข่บอกได้เลยเพ่
ครับ ครับ
เราก็จะมาเจอกันในวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับทำไมถึง
ครับผม ครับ
เป็นนักกล้ามตัวใหญ่ขนาดนี้วะอย่างคุณนี่ก็เรียกว่าเป็นบอดี้บิลเดอร์ป่ะ
ถ้าเรียกเรียกโดยรวมเรียก bodybuilder ครับหรือภาษาไทยเรียกเพาะกายเลยแหละครับแต่ทีนี้น่ะ
อ่ะ โอเคนักเพาะกายโอเค
เวลาแข่งมันก็จะมีแบบแบ่งรุ่นไปตามแบบว่าสรีระร่างกายแต่ละคน
ครับ
การที่ผมมาตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
เออ
สมัยก่อนผมอยู่โรงเรียนประจำแล้วเราต้องเล่นรักบี้
คุณเอกราชวิทย์
ใช่ครับใช่คือผมตัวเล็กตัวเล็กที่นี่คือแบบว่าผมเตี้ย
อ่า ทุนสูงร้อยเจ็ดเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยหกสิบเก้ามาแล้วนะครับแล้วทีนี้พี่พี่พี่ปอเข้าใจไหมคนเล่นรักบี้อ่ะไอ้พวกตัวใหญ่คือตัวมันใหญ่
ร้อยหกเก้าโอเคโอเค อ่า ครับ
มันสูงกันร้อยแปดสิบอะไรพวกเนี้ย
เออเออ
เล่นพอมีฝีมือระดับหนึ่งแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราสู้เขาไม่ได้คือรักบี้มันปะทะนะพี่เนาะวิธีเดียวที่จะทำให้เรา
อืม
สู้มันได้ก็คือ
ก็คือต้องทำให้กล้ามเนื้อแม่งใหญ่แข็งแรงเลย
ใช่ ซึ่งย้อนกลับไปสมัยนู้นนะพี่ความรู้ในฟิตเนสมัน ผมแทบไปบอกเลยต่ำมาก รู้แค่ว่าเราต้อง bench press เราต้องเล่นแขนเล่นอยู่แค่นี้พี่พอพอตัวใหญ่ขึ้นพอเราเล่นรักบี้เออมันเล่นได้ดีขึ้นการที่มาแข่งเพาะกายเนี่ยเพราะว่าผมบอกเลยผมเล่นกีฬาตั้งแต่เด็ก
อืม อ่า
แล้วทีนี้เนี่ยเล่นรักบี้เนี่ยผมดันไป ช่วงจุดเปลี่ยนอะพี่มันเอ็นเข่ามันขาดด้านข้างใช่ครับเราก็รู้สึกว่าเอ้ยรักบี้เนี่ยมันไม่น่าจะเล่นได้ระยะยาวแล้วเพราะเราแก่ตัวขึ้นเรื่อยๆมันก็มีสิ่งเออที่เราชอบคือเพาะกายนี่แหละ
อืม จากรักบี้ อ่า ครับ
อาชีพแรกที่ผมทำเลยคือขายประกันชีวิตครับ
คุณขายประกัน
เอ ไอ เอ ครับ
เอาที่อยู่เอเอเด็กวิชาวุธก็อยู่เอเอกันเยอะมากเลยนะ
ใช่ครับใช่ ใช่ใช่ครับใช่ใช่มันก็จะมีแกลบเวลาว่างอยู่ที่เราไปเข้าฟิตเนสผมก็จะมาเล่นแคลิฟอร์เนียว้าว
อ่า อ่าอ่าอ่า
ที่พารากอนเห็นคนที่เขาเล่นอยู่ในนั้นอ่ะเอาจริงๆผม
อ่า
จะพยายามคุยกับเขาเพื่อที่เราจะไปขายประกันเขา เราต้องหาลูกค้าไงเข้าใจไหมอ่าแต่ทีนี้เนี่ย
ไอ้ เออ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 
การที่เราแบบตัวใหญ่นิดนึงเนี่ยเขาก็จะมาคุยกับเราเพราะว่าในยิมเขาตัวไม่ใหญ่มันกลายแบบว่าเขาไม่ได้อยากมาซื้อประกันเราเขาอยากให้เราสอน
อืม ครับ
อ่าอันนี้คือจุดเริ่มต้นผมพูดตรงๆเลย
แล้วผมว่าอย่างหนึ่งนะขายประกันอ่ะเหมือนคุณต้องไปง้อเขาแต่พ่อเป็นฟิตเนสเทรนเนอร์เขามาง้อคุณนะให้คุณ
ใช ใช่
train ให้เออไอ้เหี้ยความรู้สึกตอนนั้นแม่งก็ต่างกันแล้วอะพอจากตรงนั้นปุ๊บคุณก็เลยมาเป็นเทรนเนอร์ก่อน
<laughs> ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับเป็นเทรนเนอร์ฟรีแลนซ์ครับ
ตอนนั้นคุณต้องไปเรียนนั่นนู่นนี่เพื่อเป็นเทรนเนอร์ไหมหรือเอาประสบการณ์ส่วนตัวเลย
ผมบอกเลยว่าจริงๆผมไม่ได้ไม่ได้เรียนเลยผมเป็นคนที่ภาษาอังกฤษไม่ได้เก่งแต่ตอนนั้นน่ะ
ครับ
<laughs> ผมกลับดูหนังสือ anatomy แล้วผมจำได้เกือบหมดเลยพี่เชื่อไหม
เออ เออเพราะชอบมันมาก
ทั้งนั้นที่แบบว่าไอ้ anatomy เนี่ยผมให้เด็กที่จบวิทยาศาสตร์มาเลยเขาเกลียดวิชานี้มากเพราะว่ามันต้องมานั่งจำ
เออ
มันเป็นภาษาของทางกรีกอ่ะมันไม่ใช่ภาษาที่แบบอังกฤษหรืออะไรเงี้ย
ครับ คือยากกว่าภาษาอังกฤษอีกอะแม่ง anatomy อะ
<laughs> ใช่แต่พอเราชอบอะเราดูปุ๊บเราจำได้เลยว่าเอ้ยแม่งคืออันนี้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 
เออเออ เออตอนนี้กลับมาสู่ในสิ่งที่คุณทำนะวันนี้
ใช่ครับ ครับผม
bodybuilder เนี่ยหรือว่าการเพาะกายเนี่ยมันมีหลายประเภทมันมีอะไรบ้างนะครับมันแบ่งเป็นอะไรบ้าง
ครับ ผมอธิบายคร่าวๆให้ผู้ชมทุกคนเข้าใจก่อนแล้วกันแข่งอ่ะตอนนี้มันมีทั้งหมดสามรุ่นก็คือ
อ่ะ
Men Physique ก็คือที่ใส่กางเกงชายหาดแข่งอ่ะเป็นรุ่นที่ฮิตช่วงบนอย่างเดียว
เดี๋ยวกันนะเขาไม่ดูช่วงล่างเลยเหรอ
ใช่ครับน้อยมากเพราะว่าเขาใส่กางเกงปิดมาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อโอเคแต่ก็ต้องดูสมส่วนหลังจากที่ใส่กางเกงแล้วอ่ะอ่ะโอเคเข้าใจละ
ใช่ใช่ อ่าใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่แต่ถามว่าคนที่เป็นแบบระดับโลกที่แบบขาแบบเล็กๆเลยก็มี
จากตรงนั้นและอย่างคุณก็อยู่ในคลาสของ
Classic Physique Classic เนี่ยมันคือคุณต้องพยายามทำหุ่นของคุณอ่ะให้มันสมส่วนที่สุดในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณอ่ะเวลาแข่งเขาก็จะมีข้อบังคับว่าเอ้ยต้องเน้นตรงนี้ต้องเน้นตรงนี้เราแค่ให้มันตอบโจทย์กับ สมาพันธ์เขาอันดับแรกเลยนะที่มาข้อแรกเลย
เออ
เอวต้องเล็กคุณผู้ชมนึกภาพรูปปั้นอะ
ครับ
รูปปั้นรูปปั้นที่สวยๆครับมันจะตัวใช่เขาจะตัวไม่ใหญ่
รูปปั้นกรีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เออ
แต่เอวเขาจะเล็กและแบบจะขึ้นมาแบบเป็นชายงามอะครับ
อ๋อไออีกรุ่นหนึ่งก็คือ
อ่าใช่ เพราะกายก็คือแบบ monster ไปเลยครับแบบใหญ่
คือมึงต้องแบบ monster อะคำนี้เลยอะ
ใช่ใช่ครับแต่แข่งขันเนี่ยก็จะมีคำจำกัดความอีกก็คือใหญ่แต่ต้องสมส่วนต้องสวย
แล้วทำไมคุณไม่ไปแข่งรุ่น monster ไปเลยอะ
สำหรับผมผมมองว่ามันใช้ชีวิตลำบากเกินไปสำหรับผมนะมันต้องอยู่กับมันจริงๆอะครับต้องทุ่มเทให้มันต้อง
โอเค
อยู่กับมันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
โอเคการใช้ชีวิตของไอ้ทั้งสามรุ่นนี้ไอ้รุ่นแรกที่คุณบอก
ครับ
physique เนี่ยก็คือเน้นช่วงบนเป็นหลัก diet ต่างกับไอ้สามรุ่นนี้ยังไงบ้างในเรื่องของการที่กินอาหารอะไรเงี้ย
จริงๆแทบไม่ต่างเลยครับเรื่องพวกนี้มันต้องดูตอนที่เขาเพิ่มกล้ามเนื้อมาครับ
อืม
ปริมาณ fat เขาขนาดไหนผมยกตัวอย่างเช่นอย่างพี่ปออย่างเงี้ยเมื่อกี้พี่ปอขับมอไซค์มาหาผมใช่ไหม
ใช่
ผมรู้แล้วว่าเนี่ยการที่เราขับมอไซค์มาแล้วพี่เข้ามาเหงื่อพี่แตกเลย
เออ
พี่ว่าพี่ใช้พลังงานไปเท่าไหร่
เออ
แล้วพี่คิดว่าคนที่ใช้พลังงานแบบพี่อ่ะการที่จะจัดตารางให้เหมือนคนที่นั่งออฟฟิศอยู่ในห้องแอร์พี่ว่าเหมือนกันไหม
เออ พูดถูก
เนี่ยครับการที่ผมจะเขียนตารางแบบถูกต้องได้ผมต้องรู้ไลฟ์สไตล์เขาทุกวันศุกร์พี่ไปกินแอลกอฮอล์หรือเปล่าอ่ะคนนู้น
กินทุกวันเลยครับ
ใช่ครับผมจะมาห้ามพี่กินเหล้าไม่ได้แต่ผมก็แค่จะบอกพี่ว่าเอ้ยการที่พี่ไปกินเหล้าเนี่ยผมขออย่างเดียวว่ากับที่พี่กินอ่ะพี่กินดีๆหน่อยนะ
อืม
มันก็จะทำให้ชีวิตเขา balance เขาดีบางคนอ่ะเขาไม่ได้ต้องการเป็นหุ่นเหมือนอาโนเขาแค่ต้องการกินเหล้าให้ได้ยาวๆชีวิตเขา ใช่ใช่พี่จริงๆโกบางคนเขาเป็นแบบนี้จริงๆครับใช่แต่บางคนที่เขาไม่รู้เขากินเหล้าเหมือนเดิมเลยแต่เขาไม่ออกกำลังกายสรุปเขาเป็นเกาต์เขากินเหล้าไม่ได้เขาไม่
เหี้ยกูชอบนี่แหละกินกินเหล้าให้ได้ยาวๆ เออ เออ
happy ละ
อ๋อการออกกำลังกายที่คือมันช่วยเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับอะไรต่างๆที่มันเป็นพิษในร่างกายอ่ะมันจะขับออกมาทางเหงื่อ
เออ
กับปัสสาวะ
ไอ้เหี้ยสรุปการที่ผมแดกเหล้าทุกวันแล้วออกออกกำลังกายตอนเช้านี้แม่งดีนะ
ใช่ใช่ครับใช่จริงๆอันนี้เรื่องจริงเลยครับ
เอองั้นก็คือแดกต่อได้เนาะ
ใช่ จริงๆครับอันนี้อันนี้ผมไม่ได้ส่งเสริม
มันขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของคุณด้วยถูกต้องเปล่าว่าว่าคุณเป็นยังไงอ่ะโอเคถ้างั้นตอนนี้เรามากันถึงเรื่องของการออกกำลังกายเมื่อก่อนเนี่ยผมแม่งยก
<laughs> ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
weight อย่างเดียวเลยนะ
ครับ
ผมแม่ง ไม่ cardio เลยผมยก weight แปดสิบเปอร์เซ็นต์ cardio นี่ยี่สิบนะเผลอๆต่ำกว่ายี่สิบด้วยตอนนี้ผมอะ
อืมครับ
cardio เนี่ยแปดสิบผมยก weight เหลือแค่ยี่สิบเอง
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องทำควบคู่ไปถูกต้องไหมครับ
อ่าจริงๆแล้วการ cardio เนี่ยมันจะทำให้หัวใจเราแข็งแรงหรือแอโรบิกนี่แหละพี่พอหัวใจเราแข็งแรงเนี่ยร่างกายเราก็จะแข็งแรงเลือดเลือดอะไรมันก็จะสูบฉีดได้ดี
ครับ ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่น ผมเล่น weight อย่างเดียวผมไม่ cardio เลยนะหุ่นผมแบบกล้ามใหญ่เลยแต่ผมเดินเดินขึ้นบันไดบ้านสองชั้นผมเหนื่อยแล้ว
เออ อ่าฮะ
อันเนี้ยสำหรับผมคนธรรมดาไม่ work เพราะว่าเราต้องใช้ชีวิตไปเที่ยวเราต้องทำนู่นทำนี่เราต้องขับมอเตอร์ไซค์แต่ถ้าเกิดว่าเรา cardio ควบคู่ไปด้วย หัวใจเราแข็งแรงเราฟิตอะใช้คำว่าเราฟิตอะพี่เราจะทำอะไรก็ได้แล้วก็ cardio ที่ถูกต้องเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่การที่แบบว่าเดินบนลู่วิ่งสมมติพี่กับผมเนี่ยเราขึ้นบนลู่วิ่งไปแล้วเราก็โม้มอไซค์รุ่นนี้แม่งออกแจ๋วอะ
เออ เออเออ
อันเนี้ยเป็นการ cardio ที่โคตรได้ประโยชน์น้อยมากเลย
อืม
อย่างน้อยจำไว้ว่าการ cardio ที่ดีคือพี่ต้องมีการเหนื่อยหอบ
อืม
การเหนื่อยหอบนี้คือพี่ไม่สามารถที่จะคุยกับผมแบบลื่นอ่ะ
เออ
เออต้องเฮ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ยเออเออเออ
มอไซค์นี่แม่งเออ อ่าอันนั้นถึงจะโอเคหัวใจมัน อ่านั่นแหละครับ
ครับ โอเคเข้าใจละ
ใช่
cardio ทุกวันได้ไหมเห็นเขาบอกว่ามันจะต้องมีวันพักมีอะไร
ได้ ไม่ครับคืออันนี้ผมใช้คำว่าเป็นประเทศเราประเทศเดียวเลยนะการที่จะทำอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีอ่ะ เขาจะกลัว
อืม มีวันพัก
ใช่เขาจะเนี่ยเขาอย่างเงี้ย
<laughs> เหี้ย
cardio ทุกวันเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้อย่างนี้การกินอกไก่ทุกวันเดี๋ยวค่าไตสูงอะไรเงี้ยแต่แบบสูบบุหรี่กินเหล้าทุกวันไม่ไม่ไม่สนไม่ไม่ต้องอะไรเงี้ยใช่ครับใช่
เออ ไอ้เออจริงว่ะ ที่จริงไม่จำเป็นเรารู้ตัวเองอยู่แล้ว
ใช่ อะไรที่มันดีครับทำไปเถอะมันไม่มี over อยู่แล้วเพราะว่าถ้า over พี่จะรู้เลยว่าร่างกายพี่มันจะฟ้องว่าเอ้ย
แล้วเราก็จะเบรกเอง
วันเนี้ยมันน่วมแล้วพักเถอะมันจะรู้เอง
งั้นก็ทำไป
ใช่ครับทำไปเลยทำให้เป็นไลฟ์สไตล์ได้ยิ่งดีครับบ้านเมืองเรามันมันแย่ไปหมดโรคบ้าบอคอแตกอะไรพวกเนี้ยสิ่งที่มันจะ
เออ
safe ที่สุดอะครับมันก็คือการมีสุขภาพที่ดีคุณเห็นไหมครับว่าพอโควิดมาคนที่ตายไปก่อนเลยคือคนสุขภาพไม่ดีเราควรจะหันมาใส่ใจเรื่องพวกนี้ได้แล้ว
อืม
อย่างน้อยๆคุณไม่จำเป็นต้องเข้ายิมคุณจะไปล้างรถสองคันอะไรของคุณก็ได้น่ะคือการ cardio แล้วแล้วก็เลิกคำนี้แล้วว่าที่แบบว่าอุ้ยเกิดมาแล้วกินไปเหอะเดี๋ยวเดี๋ยวตายไปก็ไม่ได้กินแล้วคุณเป็นโรคก่อนแล้วคุณจะคำเนี้ยมันจะย้อนตีกลับมาเลยว่าไม่น่าเลยว่ะแม่งที่เป็นโรคนี้โรคนั้นแม่งกรรมพันธุ์ที่เขาเป็นกรรมพันธุ์เพราะอะไรหรอครับเพราะทั้งบ้านมึงกินเหมือนกันคำนี้อันนี้ผมพูดจริงๆผมยกตัวอย่างเดอะร็อกกันเขารวยเป็นพันล้านอ่ะทำไมเขาต้องตื่นมา
ครับ ใช่
cardio ตอนหกโมงเพราะว่าเขาอยากมีสุขภาพที่ดีอยากอยู่ไปได้ยาวๆ
อืม
เนี่ยครับสำคัญ
จะมา train ที่เนี้ย
ครับ
คือ train ได้สำหรับ นักกีฬาทุกแบบเลยถูกต้องไหม
เอ่อจริงๆแล้วอ่ะผมบอกก่อนนะครับคือ คนส่วนใหญ่ครับเขาจะกลัวนักเพาะกายแบบผมแต่ผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่คือพื้นฐานอะเหมือนกันหมดเลย
ครับ คนน่ะ mindset ว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยว train แล้วจะตัวใหญ่เหมือนเทรนเนอร์
ใช่ ใช่
เออ
ใช่ใช่ครับใช่
ก็คือเขาก็ต้องรู้แหละว่าเขากำลัง train ใครอยู่และคือประสบการณ์น่ะเข้ามากันตั้งแต่ตรงนี้จนถึงระดับนี้ไงเขาจะรู้ตลอดว่ามันควรจะต้อง
ใช่ครับ ใช่ครับ
train ระดับไหน
ใช่ครับเทรนเนอร์ที่ดีเหรอครับสำหรับผมอันดับแรกเลยนะผมว่าต้องคุยกันรู้เรื่องก่อน แล้วการเลือกเทรนเนอร์ครับคือคุณผู้ชมจะเลือกใครก็ได้แต่ขอให้เรารู้สึกว่าเราไปในทางเดียวกับเขาอะ
อ่า
ถ้าใครดูช่องผมอะผมจะพยายามพูดเป็นภาษาบ้านๆให้เขาไปถึง goal โดยที่แบบเขาสามารถเข้าใจได้
ก็คือคุณรับ train ทุกแบบเลยนะ
ใช่ครับแต่ที่นี่เนี่ยมันเป็นจะต่างกับยิมอื่นคือมันเป็น
นะครับ
private ยิมถ้าใครที่รู้สึกว่าเวลาเข้ายิมใหญ่ๆไปรู้สึกเขินอายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่นี่จะตอบโจทย์พี่ปอมเล่นกับผมพี่ปอซื้อแบบสามเดือนแล้วพี่ไปญี่ปุ่นสักครึ่งเดือนเงี้ยผมก็ไม่ได้ตัดผมก็รู้สึกว่าเออเราเข้าใจเขาว่าเออ
อืม โอเคเข้าใจเข้าใจ อืม อืมอืมโอเค
ครับประมาณเนี้ยครับ
เรื่องราคาให้โทรมาถามเขาเองแล้วกันไม่ไม่ไม่พูดเรื่องเงินเนาะ
<laughs> ครับ
มาถึง Product ของคุณเนี่ย
ครับ
แบรนด์ชื่อ Aloha เลยหยิบมาดูดีกว่าหยิบมาดูดีกว่าถ้างั้นเราเริ่มจากเม็ดฟู
ครับได้ครับ ได้ครับเดี๋ยว ครับ
คือตัวนี้
เม็ดฟู่เนี่ยมันจะดีกว่าแบบวิตามินแบบเม็ดก็คือเวลาทานเข้าไปเราสดชื่นเลยเพราะว่ามันไม่ต้องย่อยมันดูดซึมได้เลย
ไอ้ตัวนี้ทานตอนไหน
หลักๆแล้วอะทานหลังอาหารแต่ทีนี้เนี่ยถ้าสมมติพี่ปอไปขับมอเตอร์ไซค์หรือไปเดินป่าหรือ <laughs> พี่ตื่นมาแล้วแห้งอะ
ก็คือทานได้เลย
พี่ทานได้เลยมันรู้สึกเลยว่ามันมันฟื้นใช่ครับ
มันช่วย วันหนึ่งทานได้กี่เม็ด
ถ้าหนักๆเลยกิจกรรมหนักๆเลยสองเม็ดได้
งั้นจริงๆวันเดียวก็อยู่เม็ดเดียวก็อยู่ละ
อยู่ครับ
คุณก็จะมี energy ไปทั้งวัน
ผมใช้คำว่าไม่ใช่ energy มันจะทำให้
สดชื่น
วิตามินเนี่ยใช่ครับแมกนีเซียมกับมัลติวิตามินจะทำให้เราฟื้น
โอเคโอเค อ่ะทำให้สดชื่น
การที่พี่แวะปั๊มแล้วพี่สั่งอเมริกาโน่
เออ
เนี่ยพี่โยนลงไปเลย
ในอเมริกาโน่นะ
ใช่ครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะออกรสแบบว่าสตรอเบอรี่แล้วเปรี้ยวซ่า แคลอรี่ไม่มีนะครับอันเนี้ย
อ๋อโอเคโอเค
มันก็จะฟึดขึ้นมาเลย ใช่ครับ
กินก่อนนอนจะหลับป่ะ
ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ทำกิจกรรมเยอะก็อาจจะตื่นนิดนึงเพราะว่ามันมี multi แต่บางคนที่เขาเพลียๆมาอยากหลับที่จะดีหน่อย แต่เขาต้องทำกิจกรรมนะพี่ ไอ้แมกนีเซียมในเนี้ยมิลลิกรัมมันสูงกว่ามัลติบี
อ่าอ่า
มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายแล้วก็หลับใช่ใช่
โอเคโอเคอ่ะมากันถึงตัวนี้
Rice cake ครับ เป็นคาร์โบไฮเดรตที่แคลอรี่ต่ำที่สามารถทานเป็น snack ได้เลย เนี่ยสองซองเจ็ดสิบแคลพี่
โอเค แล้วกินทำไมอ่ะ
กินให้มันแบบคนที่เขาติดขนมแล้วเขาอยากลดความอ้วนอะไรอย่างเงี้ยพี่
ได้อะไร ไอตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากลดความอ้วน
ใช่ครับ จริงๆ พี่ลองแกะทานได้เลยแล้วพี่จะรู้
อ่ะมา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  เออเพราะว่าเพราะคุณบอกว่ามันเป็นมันเป็น snack มันมันก็ต้องดูด้วยนะเพราะบางคนกิน
<laughs> ใช่ครับ
snack เพราะอยากกินอะไรที่แม่งอร่อยอร่อยอร่อย
พี่ลองดูเพราะมันอร่อย
เออเอามา อืม
มันเพลินนะพี่ จะดูหนังจะแบบอยู่ในรถอยู่ในอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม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  คือแดกไปเถอะไม่อ้วนหรอก
ใช่ครับ
อืม ค่ะ เสียดายกินหมดแล้ว
เอาเลยพี่
<laughs> อ่ะพอ อันนี้คือ
almond butter ครับ ในประเทศไทยเนี่ยที่เขานำเข้ามาเนี่ยเขานำเข้ามาจาก peanut butter เนยถั่วที่เรากินกันเนี่ยมันคือถั่วลิสง
มันต่างกันยังไงวะ peanut butter กับ almond butter
โอ้ benefit มันดีกว่าเยอะเลยพี่ อันนี้นะครับหลักๆแล้วมันช่วยลดคอเลสเตอรอล
ลด
คอเลสเตอรอล
คอเลสเตอรอลเหรอ
ใช่ครับแล้วก็ให้ไขมันดีให้โปรตีน
อันนี้คุณคุณ import เข้ามาเองหรือทำเองเลย
อันนี้ทำเองเลยครับ แต่ตัวอัลมอนด์นะครับ import จากอเมริกาเข้ามา
เราก็ทำเอง
ใช่ครับ
นี่คือ
เหมือนกันครับแต่นี่แค่เป็นสูตรช็อกโกแลต มันจะรสเหมือนประมาณสักนูเทลล่าแต่แต่จะแบบเป็นนูเทลล่าแบบเหมือนจืดหน่อย
ผัด คือถ้าใครมีความรู้สึกว่ากินนูเทลล่าแล้วแล้วมีความรู้สึก guilty อ่ะก็มากินอย่างนี้แทนเนี่ย
ใช่ครับ เพราะว่ามันมันมันให้ประโยชน์จริงครับ
product คุณประมาณนี้
ใช่ครับประมาณนี้
อ่าทำไมถึงทำแค่นี้
อันเนี้ยผมทำขึ้นมาเพราะว่าผมกินเองจริง
โอเคอ่ะตอนนี้มากันถึงเรื่องที่แบบ อยากจะถามแต่แรกยังไม่ถามว่าทีผ่านมาชั่วโมงกว่าเนี่ยเรื่องรอยสัก
ๆ อ่าครับ
<laughs> ชอบรอยสักได้ไงอ่ะอยู่ดีมาชอบรอยสักตอนไหนอ่ะ
ครับ อ๋อพี่เข้าใจเด็กเด็กเด็กวัยรุ่นยุค สองพันไหมโปสเตอร์ห้องนอนอะนะมารินแมนสัน Slipknot Limp Bizkit มันไม่เหลืออยู่แล้วอะพี่มันยังไงมัน
อ๋อพวกนั้นเขามีรอยสัก
ใช่คือเราเราเราชอบตั้งแต่เด็ก
อ่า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 
ผมชอบพี่บัมอย่างหนึ่งนะที่เขาบอกว่า
เออ
ควรจะสักตอนอายุ ยี่สิบห้า ขึ้นไปแล้วอ่ะเพราะว่าความคิดเรามันเปิดไปแล้วอะรอยสักเนี่ยถ้าเราวางมันดีๆอ่ะมันจะช่วยเพิ่ม
ใช่ อืม
character เราได้โอเคขึ้นนะครับ
จริงคือถ้าคุณแบบเป็นนักกล้ามนี้นะพอมีปุ๊บแม่มันได้ว่ะเออเอออ่ะงั้นขอดูหน่อยได้ไหม
ใช่ ครับ ครับใช่ครับ
นี่คุณแม่หรือว่าภรรยา
ของภรรยาครับ
อ่า
บอกก่อนว่าอันนี้สักกับพี่บัมใช่ไหมจริงๆอ่ะ
อันนี้ก็กับบัมเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับใช่รูปเนี้ยมันคือนางกินรีอะไรอย่างเงี้ยแหละครับแต่ทีเนี้ย ตอนแรกพี่บัมเขาวาดออกมาคือก็เป็นหน้าใครก็ไม่รู้แหละเราก็คิดแล้วว่าเออไหนๆมันก็เป็นผู้หญิงไปแล้วนะเราก็เออเอาเอาเอาเมียเราใส่เข้าไปแหละอันนี้ผมเอาหน้าผมหน้าเมียผมให้เขาจริง
<laughs> เออ งานชิ้นนี้นี่คือมาเป็นเซตนี้เลย
ใช่ครับ
กี่ชั่วโมงอ่ะ
น่าจะมีสี่นะครับสิบสองชั่วโมงได้มั้ง
คนที่เก็บงานบัมนี่ผมว่านับคนได้นะ
ครับ
อยู่ดีคุณไปรู้จักบัมได้ยังไงเออ
สองพันสิบหกตอนนั้นผมอยู่ภูเก็ตก็แบบไปเที่ยวกับภรรยาผมนี่แหละอยู่ดีผมก็เห็นโพสต์เขาลอยขึ้นมาอ้าวเปิดคิวรับสักผมก็ลองทักเข้าไปเล่นๆ
เออ
<laughs> ได้พี่เชื่อไหมได้เลย
แล้วตอนนั้นคุณตอนนั้นคุณรู้จักบัมป่ะ
ไม่รู้
แล้วคุณรู้ป่ะว่าคิวเขาฮอตขนาดไหนคุณรู้ป่ะ
ผมไม่รู้แต่ผมแค่เห็นว่าลอยขึ้นมาแล้วผมก็เข้าไปดูงานเอ้ยงานพี่คนนี้สวยดีเว้ยพี่ไหมผมได้เลย
ไอ้เหี้ย ทุกวันนี้สองปีไม่รู้จะได้สักเลยว่ะนะ
ใช่ ใช่แล้วพอวันที่เราเข้าไปคุยแบบแล้วก็โอ้โหพี่คนนี้เขาไม่เหมือนช่างสักคนอื่นเลยเว้ยเขาเขาแบบว่าต้องรู้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยออกแบบมาเขาเก็บค่ามัดจำผมไหมคือสมัยนั้นนะพี่ค่ามัดจำก็โอ้โหแพงไงพี่แล้วพี่เข้าใจว่าตอนนั้นสองพันสิบหกเราเรายังไม่ได้แบบมีรายได้ขนาดเนี้ยผมพูดจริงตอนนั้นนะ
เออเออ อืม
ผมไม่มีตังค์
งงเลย
<laughs> ผมเลยอ้างบอกว่าพี่ครับผมติดแข่งใช่ไหมพี่ใช่ไหมกว่าผมไม่ได้สักกับเขารอยแรกอะ สามปีแล้วตอนนั้นพี่บ้าเขาบอกเนี่ยใครรู้ไหมตั้งแต่พี่สักมานะ เองเนี่ยลีลาสุดเลยอะไรเงี้ยผมผมเล่าพี่เขาผมไม่มีตังค์เขาขำเลยครับ
อ่ะและอันนี้สักกับใครครับ
ครับนี่ครับพี่บัมใช่ครับใช่ใช้คำว่ามันเป็นรอยที่ผมแบบว่าชอบที่สุดเลย
บัมเหมือนกันแน่นอนอยู่แล้ว อืมตรงนี้เนี่ย
ครับ
ธีมคอนเซปต์ก็ใครๆเห็นก็ต้องรู้ว่าเป็นงานของบัมตอนนี้คุณมีการบอกบัมไหมว่าอยากได้อะไร
ครับ ผมแค่บอกว่าผมอยากขึ้นคอแต่ผมบอกพี่เขาว่าพี่พยายามอย่าบังกล้ามผมนะเพราะว่าผมแข่งอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าพี่เขาวางมาแล้วแบบเวลาแข่งท่าโพสผมไม่ได้บังเลย
อืม อืม เสริมเลยใช่ไหม
ใช่ครับสุด
ชิ้นนี้กี่ session ครับกี่รอบ
ๆสามครับอันนี้สาม
สามรอบนะ
ใช่ครับประมาณสิบสามชั่วโมงครับจริงๆอะผมชอบไปเก็บงานช่างที่เขาแบบดังๆพี่รู้ไหมความภูมิใจของเวลาเราสักแบบกับช่างที่เขาดังๆคือเวลาที่คนที่เขาเห็นนะแล้วเขาบอกชื่อช่างถูกอะผมรู้สึก
อืม เออ ใช่
เนี่ยอย่างตอนเนี้ยงานเนี้ยผมไปเดินเข้าสารเนี่ย
เออ
มีฝรั่งเดินมาบอกนี่งานสตีฟใช่ไหมผมบอกเออบอกใช่เพราะว่า
เออ สตีฟไหนวะขอโทษนะ
สตีฟมาชิงที่เขาที่เขาอยู่นิวซีแลนด์นะครับ
โอ้โห
ใช่ใช่
นี่คุณไปสักที่นู่นเลยหรือว่าเขามานี่
ใช่ใช่ครับใช่
อันเนี้ยรอบเดียวไม่น่าเสร็จมั้ง
รอบเดียวพี่เกือบตายอันนี้เป็นอันเดียวที่เกือบตาย
เฮีย เฮียคุณรอบเดียวเลยเหรอ
ผมผม ผมบอกเลยนะว่าอันเนี้ยเป็นรอบเดียวที่เก้าชั่วโมงครึ่งที่อากาศแม่งสิบเอ็ดองศาด้วยแล้วผมเพิ่งแข่งเสร็จ
เจ็ด อ๋อเฮียแล้วคุณก็บินไปเที่ยวแล้วก็เพื่อไปสัก
ใช่เพราะว่าผมบุ๊กเขาไว้แล้วแล้วทีเนี้ยอันนี้ก็ลืมคิดอีกว่าเฮ้ยมันน่าจะนานนะสักอ่ะเราก็เลยบุ๊กเขาแค่วันเดียวเขาก็ถามผมอ่ะกลับไทยวันไหนอ่ะผมบอกพรุ่งนี้แม่งฟาก
เออ
<laughs> เรื่องสักอ่ะการเซ็ตเครื่องหรือมือหนักแต่ละคนไม่เหมือนกันซึ่งไอ้เหี้ยลุงเนี้ย
เออ
เจ็บชิบหายเลยพี่เจ็บแบบพี่ผมสักเสร็จอะพี่แขนผมห้อยอย่างเงี้ยแล้วเลือดผมกบเลยอะไปนิวซีแลนด์
ด้วยสไตล์ด้วยแหละมันต้องถม
ใช่
มันแบบไม่มีเฉดเลยอ่ะ
แล้วลุงแกคือพี่เข้าใจว่าช่างแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนเขาอาจจะซัดอันที่เจ็บก่อน
อืม
นี่ลุงเว้นตรงนี้ไว้สุดท้าย
อืม
โอ้โหผมแบบ
นี่ขาข้างหนึ่งเลยนะเว้ย
<laughs> ใช่ใช่
ไอ้ที่ไม่ใช่แขนนะเว้ยนี่ขาข้างหนึ่งเลยอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่วันนั้นโอ้โหสิบโมงจนถึงทุ่มหนึ่งผมเห็นสภาพลุงแล้วแบบ
เออโหลุงแม่งคงแบบโอ้ยแย่
ลุงแบบเออครับ
เหนื่อยแบบฟากของแท้เลยอ่ะฟาก
ใช่ใช่ครับใช่
เออ
ครับ
โอเคเอาไปที่หมาตัวนี้ครับ
ครับ อันนี้ก็หมาที่บ้านนะครับ เจ้าชิวาว่า
มีสองตัว
ใช่ อัน นี้ อันนี้รูปแรกของผมเลย
French Bulldog อันนี้ French Bulldog ตัวหนึ่งอันนี้ใครสักให้นี่
ใช่ครับ Inception ครับ
อ๋อ Inception โอเคโอเคโอ้คุณนี่ก็แบบว่าไปแต่ละร้านนี่ก็ร้านดังๆกันเลยนะ
ใช่ <laughs> ใช่ครับใช่ใช่
เออ แล้วยิ่งนี่ถ้าเกิดว่าคุณได้ Ink Brother ไปนะ คุณจะรักษาง่ายมาก เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆบอกแล้วกัน
<laughs> ครับใช่
<laughs> โอเคอ้าวตอนนี้มากันที่หลังคุณ
ครับ ครับ
เขียนว่า
อันนี้นามสกุลครับ ดาวไทยสง
โอเคอันนี้รอบเดียวป่ะ
ครับ รอบเดียวครับ รอบเดียว สี่ชั่วโมงสามชั่วโมงครึ่งประมาณนี้อันนี้พี่พี่กิ๊ก
โอเค
พี่กิ๊กกำดิกใช่ครับใช่
กิ๊กกำดิกโอเคไอ้โอ้โห เดี๋ยวแต่ว่าเสื้อผมคุณไม่น่าใส่ได้ว่ะ
ครับ
รุ่นใหม่ผมกิ๊กเป็นคนออกแบบ
อ่า
อ่ะถ้าใครสนใจนะเสื้อเอาขึ้นมาเลยให้ดูนี่กิ๊กเป็นคนออกแบบตัวนี้เลย
ครับ ฮะเนี่ยครับ แล้วก็มีแค่ที่ตรงเนี้ยครับ อันนี้ที่ของมันกาวใช่ครับ
คอมมันกาวคุณนี่เป็นคนที่เลือกของดีครับ
ใช่ครับใช่ เพราะว่าผมรู้สึกว่าคนอ่ะชอบเฮ้ยแพงว่ะอะไรเงี้ยสำหรับผมคิดว่ามันติดตัวเราไปยันตายอ่ะมันจะไปงกอะไรเรา
อืม จริง ถูก เออ
ใช่ไหมแล้วก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
มันควรจะเป็นของที่คุณต้องจ่ายแพงที่สุดด้วย เพราะมันอยู่คุณไปตลอดชีวิต
ใช่ ใช่แล้วผมกล้าพูดเลยว่ามันไม่มีช่างคนไหนหรอกที่แบบว่าเพิ่งมาสักปีแรกแล้วอยู่ดีมาคิดชั่วโมงสี่พันห้าเขากว่าจะเก็บเลเวลมาอะไรเงี้ยมันผมว่ามันคืองานศิลปะครับ
อืม ใช่ ถูกครับ เสน่ห์ของการลงมือคือ
ไม่รู้เลยผมชอบผมว่ามันสวยดีใช่ครับมันสวยแต่ก็ไปญี่ปุ่นพี่จะใช้ชีวิตยากนิดหนึ่งนะ
หรือมันเต็มดิ มันเต็มดิ
<laughs> ผมบอกเลยเข้าแก๊ปเลยสักนอกลมผ้าไม่พอ
อืม
สีผมอีก
เออ
มันก็เลยดันกันไปหมดเลยรอยสักที่มันเป็น signature เราอ่ะมันไม่ดีอย่างหนึ่งคือเวลาเราทำอะไรมันเกมง่ายพี่ขนาดผมใส่แมสอย่างเงี้ย พอเห็นรู้เลย
อ่าเออ
ไอ้ไข่เดินมาแล้ว
เออคุณจะไปทำอะไรให้คุณเกมดิ
<laughs> อ่าใช่ครับแต่มันก็ดีมันทำให้เราแบบว่าอ่าทำอะไรที่มันแบบแย่ๆน้อยลงหน่อย
เอ อ
อ่า
แต่ไม่หรอกผมว่ามันเป็น character คุณที่คุณชัดเจนมากคือเดินไปไหนคนก็จำคุณได้อะนี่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 
ใช่ครับ ใช่ อ่าครับ
ผมบอกแล้วถ้าเกิดคุณมีตัวนี้
ครับ
รับรองเลยว่าการดูแลรอยสักของคุณนี่จะง่ายยิ่งขึ้น
ครับ
และผมชอบคุณมากไงที่คุณบอกว่าอย่าไปประหยัดในเรื่องของช่าง
ครับ
คุณควรจะหาช่างที่ดีที่สุด ถ้าคุณจ่ายไหวนะเขาสักมาเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์การดูแลรักษาสำคัญมากไอ้ตัวเนี้ยมันจะช่วยได้เยอะเลย
ครับ เพราะว่าผมบอกคุณผู้ชมนะอันนี้ผมไม่ได้ช่วยพี่เขาขายของนะสำหรับผมอะหลายคนเลยผมไม่ใช่หลายคนเยอะมากเขาถามผมว่าเอ้ยทำไมคุณสักเสร็จแล้วคุณไปเล่นเวทได้ยังไงผมบอกเลยว่าสิ่งที่ทำให้ผมเล่นเวทได้แล้วแบบว่าผมไม่ได้กลัวสีมันแตกอะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของพี่หรือว่าของคนที่แบบว่าเขาทำขึ้นมานี่แหละ
อืม อืม เออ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 
ผมบอกเลยนะว่าช่างสักสวยอะใช่แต่การดูแลหลังจากนั้นอะคือการทาครีมกับการอาบน้ำในรอบแรกอะผมบอกเลยสำคัญที่สุดใครที่มาบอกว่าแบบว่าอุ้ยต้องพักอย่างงู้นอย่างนี้ไปซื้อครีมอะไรก็ได้มาทาผมบอกเลยคนละเรื่องอินกับของพวกนี้มากผมจะแบบว่าทาทาตลอดเลยแล้วก็
อืม สำคัญ เออ เออ อืม ของหมดบอกนะ เดี๋ยวเติมให้ <laughs> โอเค
ได้ครับ
ขอบคุณหัวไข่มากขอบคุณมากครับอ่ะสุดท้ายนี้หลายคนอยากจะรู้
ครับพี่ครับ
สักเนี่ยเจ็บไหมไม่น่าว่าหัวเราแหวสบายอยู่แล้ว
<laughs> คูณสี่ครับ
เจ็บปะเหรอ
ใช่เพราะว่ามันมันคือมันมันมันโดนเนื้อเต็มเต็มอะครับมันมันเจ็บ
<laughs> อืม
ทุกครั้งผมบอกเลยที่ผมสักอ่ะผมคิดใจเลยกูไม่เอาอีกแล้ว <laughs> รูปสุดท้ายไม่เอาอีกแล้วแต่พอสักเสร็จปุ๊บผ่านไปสักสองเดือนเอาอีกแล้วเออ้
เอาอีกแล ว
ใช่ครับใช่
ตอนนี้ plan ที่จะสักต่อไปมีอะไรบ้าง
ก็น่าจะหลังครับแล้วก็จบแหละ
เต็มหลังเลยเหรอ
ใช่ครับใช่แต่คงคงน่าจะแบบว่าอีกอีกอีกหลายปีอยู่เหมือนกันครับ
โอเค อืมอืมโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวสุดท้ายนี้ก่อนจะไปอยากให้หัวไข่ฝากอย่างแรกเลยสำหรับคนที่มีความรู้สึกว่าอยากจะฟิตอ่ะอยากจะเล่นกีฬาแต่ก็พอยังไม่เริ่มสักทีเอาไว้ก่อนวะ
ครับ
นะลองลองคุยกับเขาหน่อยสิฮะ
ก็ ในเรื่องออกกำลังกายหรือสุขภาพนะการที่เรายังไม่เป็นโรคอ่ะมันดีแต่สิ่งที่พออายุเราเยอะขึ้นอ่ะแล้วการกินเรามันไม่ดีอ่ะการไปออกกำลังกายครับมันช่วยได้คำที่คนโบราณเขาพูดอ่ะแม่งถูกหมดเลยการไม่มีโรคเป็นลาภประเสริฐที่แม่งคือที่สุดแล้วและอีกอย่างนะคุณผู้ชม
อืม อืม ใช่ เออ
อันนี้เป็นแบบเคล็ดลับที่แบบว่าหลายคนรู้น้อยมากนะพี่ปอเชื่อไหมว่าการที่เราออกกำลังกายอ่ะ
เออ อืม
มันทำให้เราหน้าเด็ก ผมพูดจริงๆพี่ปอลองไปยืนกับเพื่อนพี่ที่เขาอายุเท่ากันอันนี้ผมพูดจริงนะ
อ๋อ อันอันนี้ถูกอันนี้ถูก เออ
ยิ่งคือผู้ชายมันจะดูไม่ค่อยเท่าไหร่ผ
เออู้
หญิงนี่ผมบอกเลยชัดเจน
จริง สุขภาพที่เขาบอกมาจากข้างในมันเรื่องจริงนะ
ใช่ ใช่มันมาจากข้างในจริงครับใช่
มันมาจากเรื่องข้างในจริงๆอ่ะนะครับแล้วก็ฝากนะครับว่าช่องทางการติดต่อของหัวไข่ยังไงครับ
ครับ ก็ช่องทางเดียวเลยนะครับติดต่อมาได้ที่ ไลน์ แอท สตูดิโอโลห้านะครับใครที่อยากมา train ที่ยิมที่ฟิตเนสผมนะครับ
โอเค อืม
ติดต่อมาได้เลยแล้วก็สอบถามราคาหรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับก็
ครับ
ติดต่อมาได้ครับผม
โอเควันนี้ขอบคุณมากเลยสำหรับเวลาขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับขอบคุณพี่ปอมากนะครับ ครับ
อยากจะคุยอย่างนี้จังเลย <laughs> โอเคแล้วเจอกันอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอยากให้เราเนี่ยไปหาใครเป็นพิเศษเพราะว่าหัวไข่คุณขอมานะครับเราจัดให้อ่ะแล้วเจอกันขอบคุณมากสวัสดีครับสวัสดีครับชาว
ครับ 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 ขอบคุณครับ
Warrior ตอนนี้เราเข้าสู่ อี พี ห้า แล้วนะโจทย์การแข่งขันก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ
skill เอาตัวรอดที่ฝึกมาที่รู้สึกว่าตัวเองช่ำเรื่องอะไรมากที่สุดเอามาใช้
กันตรงที่ความเจ็บปวดผมไม่คิดว่าจะเจ็บปวดขนาดนี้
ต้องมีใครสักคนตายก่อน ไม่ช่างก็หุ่นสักคนนึงอะ
เชี่ย แล้วกูจะไหวเหรอวะ